ทุ่ม สิบห้า ล้านสานฝันคุณแม่ บ้านที่ขอนแก่น โตโน่ ภาคิน หลังปลดหนี้ให้แม่ เปิดบ้านโตโน่ ภาคินที่จังหวัดขอนแก่น ตึกแถวสองชั้นในตัวเมืองที่ตั้งใจเก็บเงินซื้อให้แม่ พร้อมเปิดห้องนอนหนุ่มโสดคนนี้ ไปดูกันว่าน่าอยู่แค่ไหน นาทีนี้คงไม่มีใครฮอตเท่ากับหนุ่มมาเทจากเวทีแห่งดวงดาว โตโน่ ภาคิน หลังเปลี่ยนบทบาทจากร็อกเกอร์มาเป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่อง The Cupid บริษัทล้างอุตลุด ตอนกามเทพซ้อนกล ซึ่งรับบทเป็นสรัน ทันตแพทย์หนุ่มหล่อสุดเท่ จนเกิดกระแสคู่จิ้นกับณิชา ณัฐณิชา มาให้แฟนละครได้ลุ้นกันจนตัวโกง และเมื่อช่วงปีใหม่โตโน่ได้ควักกระเป๋าซื้อบ้านหลังใหม่ย่านสุวรรณภูมิให้กับคุณแม่และน้องสาว ราคากว่า สิบห้า ล้านเลยทีเดียว โดยทางคุณแม่ของโตโน่ได้โพสต์ภาพที่ถ่ายพร้อมโตโน่และน้องผ่าน ไอ จี พร้อมข้อความถึงลูกชายว่า Happy New Year and Happy New Home สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขสมหวังความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ตลอดปีใหม่นี้ วันนี้ทางเราจะขอสานฝันความฟินด้วยการพาไปเคาะ เปิดบ้านโตโน่ ภาคินที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ บ้านหลังดังกล่าวเป็นตึกแถวสามชั้น ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งโตโน่เผยกับทางทีมงานว่า ซื้อให้แม่จากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ส่วนที่เลือกตึกแถวเพราะว่าทำเลดีเพื่อทำการค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวในอนาคต และยกให้คุณแม่ดูแลเรื่องตกแต่งภายในทั้งหมด สำหรับห้องนอนมีสองฝั่งคือ มุมนั่งเล่นกับเตียงนอน ตรงกลางคั่นด้วยชั้นวางหนังสือ ส่วนใหญ่เป็นนิยายจีนที่โตโน่ชอบอ่านนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้โตโน่ ภาคิน ภูมิใจปลดหนี้ สิบแปด ล้านให้แม่ ภายใน ห้า ปีตามสัญญา ยันโสด ขอโฟกัสเรื่องงาน เป็นอีกคนในวงการบันเทิงที่ขึ้นแท่นเป็นลูกกตัญญูด้วยความขยันเก็บเงินใช้หนี้ให้ครอบครัวรวมทั้งสิ้น สิบแปด ล้าน สำหรับนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ล่าสุดเจ้าตัวสามารถรวบรวมเงินใช้หนี้แทนแม่ได้สำเร็จในระยะเวลา ห้า ปี ตามที่โตโน่เคยสัญญากับคุณแม่เมื่อครั้งที่พ่อเสียชีวิต งานนี้เจ้าตัวมาเปิดเผยด้วยความภูมิใจว่า เมื่อก่อนที่บ้านมีหนี้เยอะ สิบแปด ล้านครับ เงินที่หามาได้ก็ใช้หนี้เดิม ตอนนี้หนี้ก็ใกล้หมดแล้ว ตอนนี้ไม่อยากเป็นหนี้แล้ว เป็นหนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เบื่อแล้วครับ ก็ภูมิใจครับใช้เวลา ห้า ปีในการปลดหนี้ให้แม่จนหมด ถือเป็นการทดทุนบุญคุณท่าน อะไรที่ทำให้ท่านมีความสุขก็อยากทำ ตอนนี้ซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่ และคุณยายก็ได้เข้ามาอยู่ด้วยกันจนท่านเสียครับ